สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักสงฆ์พิมานทิพวนารามบ้านดงลานหมู่ที่ สิบหก ตำบลลาดแคอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ พระอาจารย์วรเชษฐ์ปัญญาวชิโรประธานศูนย์ประสานงานเพื่อนช่วยเพื่อนแห่งประเทศไทยได้จัดพิธีสวดมนต์ถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ซึ่งพิธีในครั้งนี้ได้รับพระไตรพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ สิบ ทอดพระป่าพระราชทานเพื่อสมทบกองทุนหลวงพระภิกษุสามเณรโดยในโอกาสนี้มีการมอบข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่ชาวบ้านและเด็กกำพร้ายากจนของชมรมบ้านดนตรีชนแดนที่พระอาจารย์วรเชษฐ์ปัญญาวชิโรเป็นประธานอุปถัมภ์เด็กกำพร้าเหล่านี้อยู่โดยมีพระครูปัญญาพัชราธรเจ้าคณะอำเภอชนแดนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระครูสาธรพัชรเขตรองเจ้าคณะอำเภอชนแดนเป็นรองประธานนายนาวินสังคมาศในอำเภอชนแดนเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยกำนันจักริดสุขใสกำนันตำบลลาดแคนายทวีวัฒน์เลิศรุจิกุลนายกเทศมนตรีตำบลดงขุยนางสาวนรมนตริยเวชกุลรองนายกเทศมนตรีนายสารวุฒิยิ้มน้อยรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอชนแดนและผู้ใหญ่บ้านตำบลลาดแคทั้ง ยี่สิบสอง หมู่ร่วมในพิธี
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด